สวัสดีครับ ตอนนี้ ได้ทำการทำชุดคอยแยกของลูกค้า ck2 เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งลูกค้า ซี เค ได้ส่งกะลามา ได้ทำการติดตั้งชุดคอยแยกไปแล้วก็ทำการ modify กะลาเป็นคอยแยกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาทำการเทส ชุดคอยแยก ให้ดูนะครับ คือ เทสก่อนส่งทุกครั้งนะครับก่อนส่งลูกค้าทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวปิดไฟมาดูไฟคอยกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยครับผมไฟแรงๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับผมทนทาน หมดเรื่องปัญหาจานจ่าย หรือคอยเสื่อม คอยเดิมเสื่อมอีกต่อไปนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ